ตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์
เออ อัปเดตหน่อย test เสียงเนาะสวัสดีครับเราอยู่กันที่
ตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์
เออ อัปเดตหน่อยว่ามันเป็นยังไง
อัปเดตสองพันยี่สิบเอ็ด
เออถึงสองพันยี่สิบสาม
ของกินเยอะครบจบคลิปเดียววันนี้
เอาอีกแล้ว
ลุย ไป
ไป
ล้างมือนะครับน้องๆหนูๆ
อ่ะ
ของกินเยอะมาก
ฮะ
ของกินเยอะ
แต่วันนี้เราพามาดู
อ่าพามาดูไม่ได้พามากิน
<laughs> ไม่เอา
ไปลุย นี่ ลูกชิ้นเนื้อโคตรอร่อยผมเคยกินแล้วร้านเนี้ยใช่
ร้านนี้เหรอ
ครับเป็นปิ้งจิ้มแซ่บเลยครับเนื้อล้วนๆเอ็นเนื้อไก่ล้วนเอ็นไก่ไส้กรอกไก่มีนะครับ
เอ็นเนื้อ
คือถ้าแบบ
ชิ้นปิ้งจิ้มแซ่บ
อืมถ้าเกิดว่าถ้าเดินตลาดก็คือต้องลูกชิ้นต้องมาก่อนเลย
อ่าเอ็นเนื้อร้านนี้อร่อยมากผมบอกเลย
อืม อันนี้ confirm ไหม
อืม
confirm ไหม
ของผม เยี่ยม อืม
เฮ้ยไก่อร่อย
อืม เนื้ออร่อย ก๋วยเตี๋ยวหลอด สนใจไหม
ขี้เกียจดูด
มันไม่ต้องรูดมันกินได้เลย
อ่ะก๋วยเตี๋ยว
อ๋อเอาอะไร โอ้ย
อาซันเอาหน่อยน้ำมะพร้าวหน่อยดีกว่า สองแก้วไปซัน เวลาใส่ขวดใสๆแล้วซ่า
มะพร้าวนมสดครับ
ครับ
สอง มาแล้วมะพร้าวปั่นนมสด
มาแล้ว ร้านพี่เก่งลายอะไร
พี่เก่งลายสก๊อตลายสก๊อต
ตุ๊กแก ห้าบาท
หอมมันหวานกำลังดี
ร้านนี้เลย
สุดซอยโซนของกิน เยี่ยม
ไปร้านต่อไป
อร่อยไป
ขอพี่ปลาหมึกนะอ่างั้นพี่ขอลองชิมชิ้นแรกเลย
ดีดีซูชิ ระวังร่วง เดี๋ยวร่วง
ล่วงบ๊อบ
จัดเลยหนึ่งคำ
อืม
เป็นไง นี่ของผม import มาจากญี่ปุ่นปลานามาสุยะอ่า
นามานะเสือ
อ่านามานามา มานานาสึ
มานามาเสือ
อ๋อโอเคเรียกยากหน่อยหนึ่งคำโอ้ยเข้าได้ไหมเนี่ย
อร่อยไหมเนี่ยลองดิ อือหือจิ้มเลยอ่ะ
อืม
อือหือ
อืม
ไง
อืม
รสชาติเป็นไงบ้างอร่อยไหม
อืม
อร่อยพี่พูดแอนอ่ะ
อืม ไม่ไหวแล้ว
ดีดีซูชินะครับมากินกันได้
เนื้อย่างโคขุนบางสัน
อ่าลองดิอร่อยไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ร้านอะไร
อ่ะไป <laughs> มึงไปใช้ชื่อร้านตัวเอง ให้เขาไม่ได้
กิวบีฟเนื้อย่างโคขุนนะครับ
เออ
นี่ไม้สิบบาทอร่อยมากอ๋อยังไม่ได้กิน
ถูก <laughs> กินก่อนแล้วก็ไปรีวิว แหมเป็นไง
ละลายเลยอืม
อ่า
มันมีมันด้วย
เนื้อแท้ย่อมไม่แพ้ไฟ
ทำไมวะ
โอ้ย มันเป็นคำคมคำคม
เนื้อแท้ย่อมไม่แพ้ไฟ อ๋อคำคม
เหมือนทองแท้
อ๋อ
เอออันนี้เนื้อไง
โอเค ลองไหม
พี่ไม่ค่อยหิว
อ๋อไม่ค่อยกินเนื้อมีแต่ดูดมีแต่ดูด
ใจเย็น
งั้นมันมีข้างๆเขามีร้านนี้ด้วย
เอาอีก เบลเลอร์เลยอ่ะ ไม่แพงด้วยมีสามเก้าสี่เก้าห้าเก้ามีแต่ดั้งเดิมอ่ามีลูกครึ่งแล้วก็มีจัมโบ้ชีส
เออ อ่า
อันนี้เราลองสั่งจัมโบ้ชีสชิ้นใหญ่สุดเลย ไฮ corn dog corn คล้ายๆแบบพวกข้าวโพดอะไรอย่างงี้ป่ะอ่าก็คือเป็นแนวข้าวโพด dog ก็คือหมาไม่ไม่
อืม อืม
ไม่ไม่ใช่ฮอทดอก
อ่า ร้านไทยคอนดอกนะครับ
มากินกันได้
อันนี้ยังไม่กินรอมันเย็น <laughs> ไปไปต่อ
ไป ครับ ลองขอละชิมหน่อย อุ้ยยังร้อนอยู่เลยอ่ะ โอ้กรอบมากอืม
ไก่อะ เป็นไงอร่อยไหม
กรอบนอก
สู้หน้าห้างได้ไหม
อุ้ยอร่อยกว่าเยอะบอกเลยแม่ปุ่นไก่เขย่า
อันนั้นเขย่าไก่ ถ้าถ้าร้องขนาดนั้นเขย่าไก่เออ
มึงก็เล่นซ้ำ
ไปไปไป ซื้อของฝากกันหน่อยนะจ๊ะ เอาเอาไส้อะไรพี่อะ
ฮะ
ไส้อะไร
เอาไส้อั่ว
ฮะ ไม่ใช่ไม่มีไม่มีไส้วัว
มึง เออ
เนยนม charcoal ใบเตย
ชาโคคือถ่าน
charcoal คือถ่าน
ใช่เอาเนยนมหนึ่ง
อันอันนี้ก็เนยนมปะ
ใช่
อันนี้เนยนม
เนยนมอันนี้ใบเตยแล้วอันนี้ charcoal
ใบเตย โอ้
ไม่ใช่ชักโครกนะ
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ charcoal
charcoal
อ่าอันนี้ร้านกัปตันอะไรนะ
อ่ะโปรโมทให้เขาหน่อยกับตันกิสปี
กัปตันคริสปี้นี่อยู่ร้านแรกเลยช่องสามรับยาช่องสามไม่ใช่อ่า
้ เอาเล่นแอลเอาเองนะ
อ่า
มึงให้กูตอบ ก่อนก็ได้อ่าโอเคเอาสามปุกเนาะ
อ่าตามนั้นสาวปลุกนี่
สามปุกร้อยเดียวเองถูกมากบอกเลย เห็นมันทำไม่หยุดเลยแล้วคือแบบก็ขายที่สองปุกสามปุกเลย
ใช่ วันพฤหัสจะไม่เท่าไหร่ค่ะ ถ้าศุกร์เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยบางบางทีห้าทุ่มก็หมด
หรอเห็นทำตลอดเลยอะ
อืม
โอเคขายดีๆนะเดี๋ยวโปรโมทให้
เนี่ย พี่เขามือยิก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 เลยน่ะไป
จ้า เมื่อยไหมเมื่อยไหมคนทำเมื่อยไหมเมื่อยไหม
ถ้ามาเงียบๆก็อย่างเงี้ยแต่ถ้ามาพร้อมกันก็ทีเดียว
ไม่ทันเลยเนาะ
เมื่อกี้พาไปกินมาหลายร้านเดี๋ยวคนดูไม่จุใจ
เออ
เราจัดนี่ให้เลยครับผม
ซ้ำหน่อย กะเพราอะไรเขาเรียกอะ
กะเพราอ่าอาถาดถาดนี่แหละว่าจะคิดมุกจะเล่นอยู่ไม่มี
ถาด ถาด นึกไม่ออก
ไม่เป็นไร
กะเพรา ชิมหน่อยไหมชิมหน่อยไหม มันกินใส่จานเหรอมันใส่จานหรือว่ากินเฉย
ต้องเอาแล้ว ใส่ช้อนดิจะกินใส่จานกินไงอย่างเงี้ยเหรอ
ๆแหมอันเลิศที่หายเลยวันนี้
อ่า เอาไม่ใช่
โอ้โหเล่นจังเลยมุกเดี๋ยวลอง งงเลย
เป็นไง
อร่อย
อันนี้สองคนเราไหวไหม
ไหว
ไหวด้วย
แต่อย่าเป็นกุ้งครับพอกินหน่อย
เดี๋ยวลองดูนะนี่
มึงอย่าไปกินปลาหมึกกูเด็กมึงกินกุ้ง
สักตัวเดียวไม่ได้เหรอโอ้โห
อ๋อได้ได้
แหม ปลาหมึก อืม อร่อยด้วยเยอะๆด้วย
อืมไป
ไปไหนอ่ะ
กินต่อ
อ๋อกินต่อ
อ่ะสรุปทริปนี้จบไปตั้งเจ็บไปเท่าไหร่
ทั้งเดินทั้งวนประมาณเจ็ดร้อย
อุ้ย
โคตรถูก
กินทุกร้านเลยนะ
กินโคตรเยอะ
เจ็ดร้อยเองเหรอ
แล้วมาจบไอ้กะเพราถาดไวท์เฮาส์กะเพราถาดยักษ์นะครับ
ครับ
ประชาสัมพันธ์จากปลังนะคะ
อร่อยมากฝากด้วย
รถโตโยต้าหมายเลข
ฝากด้วยร้านนี้อร่อย
ก็คลิปนี้ก็ลาไปตรงนี้เลยแล้วกัน
ทะเบียน ก ไก่ต่อเต่าเก้าหก
ลาก่อนนะครับ
ติดตามด้วยนะเดี๋ยว
ศูนย์แปด
ตามด้วย
คลิปหน้าไปไหนเดี๋ยวใช่ใช่
จังหวัดขอนแก่น
ไปต่อใช่
รถของท่านได้จอดอยู่ในเคลื่อนย้าย
ลุยต่อแน่นอนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ที่รถของท่านด่วนเลยนะคะ
สวัสดีครับ ต้อง